ต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับสดน้ำร้อนๆคล่องคอมากๆ และวันนี้มีวิธีลดความขมของมะระมาฝากด้วยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สิ่งที่เราจะเตรียมหลักๆก็มีมะระหมูสับและวุ้นเส้น ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทย มาเริ่มทำกันเลยนะคะ หลังจากที่เราล้างมะระแล้ว หั่นเป็นท่อนๆแล้วเอาไส้ออกค่ะ กะระยะให้เท่าๆกันประมาณหนึ่งนิ้ว มะระหนึ่งลูกสำหรับกิน สองถึงสาม คนก็กำลังดีเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนควักไส้ออก ใช้ปลายช้อนวนแบบนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ มะระมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย มีวิตามินซีและเบต้าแคโรทีน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ถ้ากินสดๆก็ยิ่งดีเลยนะคะ พอเอาไส้ออกจนครบทุกอันแล้ว จากนั้นก็เตรียมไปตั้งหม้อได้เลยค่ะ เราจะต้มมะระก่อนเพื่อลดความขม ตั้งน้ำและใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็ใส่มะระลงไปต้ม ต้มในน้ำเดือดประมาณห้านาที วิธีนี้ก็จะช่วยลดความขมของมะระได้ระดับหนึ่งค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยลดความขมของมะระได้ระดับหนึ่งค่ะ พอครบเวลาแล้วก็ปิดเตา จากนั้นก็นำออกมานอกน้ำเย็นนะคะ จะใช้เป็นน้ำในตู้เย็นหรือจะเป็นน้ำแข็งก็ได้ค่ะ นอกน้ำเย็นเสร็จแล้วพักให้สะเด็ดน้ำ ต่อไปไปเตรียมในส่วนของไส้หมูสับกันค่ะ โขลกสามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชี ใส่พริกไทยลงไปก่อนนะคะ เพราะว่ามีความแข็ง พอพริกไทยแหลกดีแล้วก็ใส่กระเทียมและรากผักชีสำหรับสามเกลอก็ใส่เมนูอาหารไทยได้หลายเมนูเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถทำเป็นผงสามเกลอแบบแห้งไว้ใช้เองก็ได้นะคะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ นำรากผักชีกระเทียมพริกไทยไปทำให้แห้งก่อน จากนั้นนำมาปั่นแล้วร่อนด้วยกระชอน เพียงเท่านี้ก็จะได้ผงรากผักชีกระเทียมพริกไทยไว้ใช้แล้วค่ะ ต่อไปนำรากผักชีกระเทียมพริกไทยมาผสมในหมูสับ ใส่วุ้นเส้นลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของหมูสับนะคะ และหมูสับที่ใช้วันนี้ก็ประมาณ สามถึงสี่ ขีด ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสและน้ำตาลทราย จากนั้นก็ใช้มือนวดคลุกเคล้าให้เข้ากัน สำหรับวุ้นเส้นก็ตัดให้สั้นๆได้เลยค่ะ วุ้นเส้นก็จะช่วยทำให้หมูมีความนุ่ม เพราะถ้าใช้เนื้อหมูล้วนก็จะทำให้แข็งกระด้าง นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนำไปยัดไส้มะระได้เลยค่ะ ระหว่างนี้ก็แช่เห็ดหอมแห้งด้วยนะคะ เราจะใส่เห็ดหอมแห้งด้วยค่ะ ยัดไส้เสร็จแล้วต่อไปก็นำไปต้มได้เลยนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำประมาณลิตรครึ่ง จากนั้นใส่เห็ดหอมลงไป ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวอย่างละหนึ่งทัพพี ใส่ผงปรุงรสด้วยก็ได้นะคะ ใส่ครบหมดแล้วก็ใส่มะระลงไปได้เลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ พอน้ำเดือดก็ใช้ไฟอ่อนได้ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อน ต้มไปเรื่อยๆ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ใส่เกากี้ลงไปด้วยก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความหวาน แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ และเพิ่มเติมเราจะใส่หมูสามชั้นลงไปด้วยค่ะ ตุ๋นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะครบเวลา พอต้มจนครบเวลาแล้วชิมรสชาติดูอีกที จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับวุ้นเส้น อร่อยอร่อยลองไปทำดูนะคะ